สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยว อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ มา กราบพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผู้ที่สร้างตัวอักษรไทยนะคะเอาไว้ให้เราผู้เป็นลูกหลานได้สืบทอดมาจนทุกวันนี้ การเดินทางทริปนี้ก็จุดมุ่งหมายคือไปหยุดที่จังหวัดลำปางนะคะ แต่ตอนนี้ช่วงที่เราผ่านมาเราก็แวะเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์สุโขทัย เมืองสุโขทัยก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ต้นไม้ต้นไร่เยอะมากในเมือง แต่ว่าความเป็นอยู่ก็ยังเป็นชาวบ้าน ชาวบ้านอยู่นะคะ ยังไม่เป็นลักษณะของคนเมือง โดยทั่วไปทำให้เราจินตนาการได้ว่า สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช น่าจะเป็นยุคสมัยที่รุ่งเรือง ดูจากท้องพระโรง ดูจากโบสถ์เก่า ที่เราเข้ามาดู เรารู้สึกได้ว่าอารยธรรมของสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยเนี่ย เป็นอาณาจักรที่ครองความยิ่งใหญ่ในถิ่นภาคเหนือภาคเหนือตอนต้นนะคะ ดูแล้วก็ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจอย่างมาก ประเพณีลอยกระทงของสุโขทัยนะคะ ก็ยิ่งใหญ่เพราะว่าดูจากน้ำมีคูเมืองล้อมรอบนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมาก แต่ก็แปลกที่นักท่องเที่ยวนะณช่วงนี้จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาตินะซะเป็นส่วนใหญ่ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามบ้านสวนนะคะ ทริปนี้ถ้าไปเที่ยวไหนอีกก็จะพาท่านผู้ชมไปกับบ้านสวนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ชมเมืองโบราณประวัติศาสตร์สุโขทัยไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ